สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกคน Happy Birthday นะคะพี่เกิร์ลขอพี่เกิร์ลมีความสุขมากๆนะคะทุกคนมาช่วยกันร้อง Happy Birthday ให้คุณมาร์คเคิลหน่อยนะคะ หรือพี่เกิร์ลนั่นเองนะคะ Happy Birthday to my girl Happy Birthday to my girl Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to @IGMAKGLE นะคะ ขอให้คุณพี่มีความสุขมากๆ โอ้ร้องเพลงหายใจไม่ทันเลย คือจริงๆ แค่จะมาพูดคุยกันก่อนที่เราจะลงคลิปอันล่าสุดที่จะ premiere 5 โมงเย็นวันนี้ คือไม่ได้มีอะไรหรอก แค่อยากให้คนนะมาดูคลิปเยอะๆ เพราะว่าตั้งใจทำจริงๆ ตั้งใจร้องเพลงมาก แล้วก็ไปกวนเวลาอันมีค่าของพี่แทน พี่พาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้ทุกคนอะมาพูดคุยกันก่อนที่จะคลิปมันจะแบบว่า คลิปมันจะออน พูดยังไงดี ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มีคนส่งคำถามมาถามเราว่าให้เมาส์น้องพีพีหน่อย ไม่รู้จะเมาส์อะไรน้องอ่ะ น้องเป็นเด็กน่ารักอ่ะ เออ แล้วก็ตลกบางที แล้วอะไรอ่ะ อ๋อ มีคนส่งหัวใจมาได้ โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ หรือว่าฉันอาจจะชอบการ Live ก็ได้นะ เอาจริงๆ ก็คือว่าง ก็เลยแบบชอบ Live World Premiere ใช่พี่ระดา ไป subscribe กันหรือยังคะ Kemisara Paladesh เมาตัวเองก็ได้ ไม่มีอะไรจะให้เมาอะค่ะ ขอ pin อันนี้ไว้ดิ YouTube Channel อ้าว เมื่อกี้พี่ฝนเพิ่ง Live ไปเหรอ ไม่รู้เลย เฮ้ย ถามหน่อยดิ แบบ ถ้าเรา Live แบบ เราถือว่าเรา Live บ่อยป่าวะ แต่ปกติเราแบบไม่ค่อย Live เลยเว้ย แต่แบบเนี้ยเรา Live แบบ pin ไงอะเอ้า pin ไม่ได้อะอ่ะ pin ไป เออ This corona makes me sick. ทำไมอ่ะ I don't think so นะ I feel very fine. Quarantine. ทุกคนคะจะมาย้ำอีกรอบนะคะว่า EP 2 ของ YouTube Belle จะลงวันนี้ 5 โมงเย็น ซึ่งอีกประมาณแค่ 40 นาที 30 นาที อะไรอย่างนี้ ก็ใครยังไม่รู้ว่า channel คืออะไร ก็คือลองอ่านตรงคอมเมนต์ เราพินไว้ให้แล้ว เพื่อความสะดวกสบายของทุกคน I have exam and I have to quarantine myself. You can do it. Good luck. หน้ามันนะ ใช่ หน้ามันนิดหน่อย เพราะว่าอยู่บ้านก็แบบไม่ค่อยได้ทาอะไรเลย เอาจริงหน้าซีดเหมือนกันเนาะ <laughs> รอขำเลย ปกติอาจจะดูเป็นสายตลกนะคะ แต่ว่าคลิปอันล่าสุดอาจจะเป็นสายร้องเพลงแทน พี่ระดาบอกว่า Live คุยกับพี่หรือแพทซีรับรองขำมาก พี่ระดาไม่อยากตัดผมเพิ่มมาผมยาวๆอีกแล้วว่า ตอนนี้มันไม่ค่อย layer แล้วว่าอยากตัดอะ ดูดิ มันแบบยาวยาวไปหมดแล้ว เมื่อไหร่ร้านเปิดคะ มีคนถามว่าเราผอมลงหรือเปล่า ก็ <laughs> ตอบยาก ขำดีกว่า ตอบยากขำดีกว่า มีคำถาม เอ้ย แป๊บนึงเราขออ่านคำถามก่อนนะ มีคนถามว่าเราอายุเท่าไหร่ ปีนี้นะคะ เราเกิด 16 กันยา 2538 ปีนี้เบลจะ 25 แล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอ 24 ก่อน ขอเด็กก่อน เผาน้องเบลกินหน่อย ขอแรงๆเลยค่ะ ก็เบลกินก็เป็นน้องที่แบบชอบยิงมุกแป๊กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ตลกดีนะ คือมุกพาคนอื่นเครียดอะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย น้องตลกและน้องเป็นเด็กฉลาด <coughs> แนะนำเมนูช่วงโควิดหน่อยค่ะ ไม่รู้อะโตเกียวไหม ล่าสุดฉันทำโตเกียวก็โอเคนะก็พอดูจะกินได้แต่สีจะไหม้นิดหน่อย แต่ว่าคิดว่ากินได้ อุ๊ยอุ๊ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เจนค่ะ ทำไมเรากดอันนี้ไม่ได้วะทุกคน มีคนบอกให้ทำ skincare routine บน YouTube ได้นะ ได้ แต่ขอเหมือนแบบหาสกินแคร์ที่เราแบบหยุดนิ่งกับมันแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนมีเยอะมาก เราก็แบบใช้ใช้ใช้เพราะว่าซื้อมาแล้วก็กลัวใช้ไม่ทันอะไรเงี้ย เรากดเข้าไปดูอันนี้ไม่ได้อ่ะเอาได้แหละ โอเค วันนี้คุณกินข้าวอวดเราแล้วหรือยัง ไม่ค่อยได้ลงอาหารแล้วค่ะ จะ5 โมงแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะ Live อีกแค่ประมาณแบบ10-15 นาทีแล้วเราก็จะบอกทุกคนไปเตรียมตัวดู YouTube นะคะ <gasps> อะไรเบอร์นั้นอ่ะ งงนะ อัปเดตผลงานหน่อย ก็ <laughs> ผลงานตอนนี้คือจริงๆที่ถ่ายอยู่ แล้วก็ พอมีช่วงโควิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไปถ่ายจะมีซีรีส์เรื่องนึงกับช่อง True นะคะ ก็ลองดูว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าช่วงนี้งดถ่ายไปอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะกลับไปถ่ายได้อีกทีเมื่อไหร่ ส่วนผลงานตอนนี้ที่สามารถดูได้นะ ก็ดูทาง Line TV หรือดูทาง YouTube ก็ได้ หรือว่าจะตามดูตาม Instargram เบลก็ได้ แต่ว่าถ้าดู YouTube ก็ search ชื่อเบลเงี้ย ก็ดูทาง Channel เบลก็ได้ มีคนถามว่า Are you friend with Lalisa Manoban บอกเลยไม่ใช่ ไม่มีเพื่อนเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์นั้นหรอกค่ะ อยากให้เราทำ everyday look เหรอ ได้นะ แต่ว่า everyday look เราคือแบบไม่มีอะไรเลยแบบน้อยมากอะ แบบเราไม่ค่อยแต่งหน้า รีวิวกักตัวอยู่ที่บ้าน จริงๆเรากักตัวครบ 14 วันแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องอยู่บ้าน ก็ไม่ทำเลยนะ ก็ตื่น พยายามตื่นเช้า เพราะว่าอยากกินข้าวเช้า จะได้แบบ ถ้าสมมติเราตื่นเที่ยงใช่ปะเราจะสามารถเราจะอดกินข้าวเช้า แล้วเราก็สามารถกินได้แค่อีก2มื้อ ทีนี้บางวันเราก็แบบ คิด agenda การกินไว้แล้วว่าตอนเช้าเราต้องกินอันนี้ ตอนเที่ยงกินอันนี้ ตอนเย็นกินนี้ เราจะได้กินครบทุกมื้อ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามตื่นเช้าเพื่อมากินข้าวเช้าอะไรเงี้ย เราจะได้กินของอร่อยทุกมื้อ เนาะ ประมาณนั้น อยากให้ทำพาเที่ยว1วันกับแพรวาแพท โห น่าจะวุ่นวายมากเลยนะคะ น่าจะไม่มีใครยอมใคร น่าจะเหมือนแบบไม่ได้พูด แพทน่าจะแย่งพูดหมดเลย มีคนบอกว่ารอ IG กลัวอ้วนอัปเดตอยู่ <laughs> ช่วงนี้เขาไม่ให้ฉันกินข้าวแล้ว แต่ฉันจะออกไปจาก quarantine ฉันจะอ้วนนะคะ โอเค เราขอดูคำถามก่อน มีคนถามว่าเราจะแบบตัดผมสั้นเท่าตอน Side by Side อีกไหม คำตอบคือไม่ แต่ว่าอาจจะมีผมสั้น คือเรารู้สึกว่าเราอะชอบผมสั้นนะ เพราะว่าเราอะดูเด็ก แต่ว่าการที่ผมเราอะจะยาวเท่าเนี้ย มันใช้เวลานานมากเลยนะ ก็เลยคิดว่าขอแบบ appreciate กับผมยาวไปอีกสักพักใหญ่ๆก่อน และผมสั้นค่อยว่ากัน อะไรเนี่ย มีคนบอกให้เราเมาส์ไบรท์เราไม่แน่ใจว่าใช่ไบรท์เดียวที่เราอะเห็นตามโซเชียลช่วงนี้หรือเปล่า ที่เขาเล่น Ambulance ด้วยใช่ไหม ไม่รู้จะเมาส์อะไรเพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ก็ไปแอบเห็นว่าน้องก็หน้าตาน่ารักดี ก็คือชมเด็กผู้ชายไปเรื่อยๆ งง ทำไมเรากด ก็เลยขึ้น no โอเค เนี่ย ไหนมีใครมาบ้างอ่ะ เฮ้ย ไหนชวน Bank ดิ Bank ตอบรับเร็ว สระผมก่อน บ้านเราสระแล้ว แต่ว่าผมเราจะดูมันนิดหน่อย แป๊บ ได้ รอ Bank ก่อน อยากให้ถ่ายคลิปกับพี่ท็อปแท็บ1วัน ได้ อ่ะ คุณ Bank คุณพร้อมแล้วคุณก็บอกฉันนะ ตัดผมอีกไหม ไม่ใช่ช่วงเนี้ย เจนค่ะ มีคนถามว่า Have you ever been visit Indonesia before? Yes, I've been to Jakarta with พี่ฝน fan meet at Indonesia.
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ อ๋อ 4:30ละใกล้ละทุกคน ไหนแอบดูสิ ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้ารอแป๊บหนึ่งนะจ้า งง เอาผมไปทอดไข่ไหม ก็ไม่ได้มันเบอร์นั้นเอาจริงมันหรอเราว่ามันก็ไม่ดูมันเบอร์นั้นปะ เข้าข้างตัวเองละเอาอีกแล้ว หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโอเคเราจะอ่านคำถามนะคะ อะไรบ้างเนี่ย ช่วงนี้ทานอะไรบ่อยสุดเหรอคะ ไม่มีเลยอะคือเบลเป็นคนแบบ กินแบบ กินอะไรก็ได้ที่อยู่ในตู้เย็นหรือว่าตอนเช้าลงมาแล้วเขามีอะไรให้เรากินเราก็กินอย่างตอนเช้าอย่างวันนี้กับเมื่อวานเรากิน แกงส้ม เราชอบกินอาหารไทยพวกแกงส้มพวกแบบกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบกิน พี่เบลโปรโมทเพลงเหรอครับ ไม่ได้โปรโมทเพลงนะคะน้องม็อบแต่น้องม็อบสามารถไป subscribe channel พี่เบลได้นะคะเดี๋ยวสักปุ๊บนะคะเดี๋ยวคืนนี้จะไปออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วคือคุณ Bank ก็คือหายไปเลย โอเคมีคนถามว่าเราจะรับปริญญาตอนไหนเราไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ต้องรอให้ สถานการณ์ตอนนี้มันซาลงแล้วก็ถ้าทุกอย่างกลับเป็นปกติก็คงจะมีงานรับปริญญานะคิดว่าแต่ว่าจริงๆแล้ว เบลถือว่าแบบเบลมีใบจบแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยดูสถานการณ์อีกทีแต่ว่ากว่าเบลจะรับก็คงจะแบบ25 26แล้วอะไรเงี้ย ไม่รู้ยังจะมีอารมณ์รับอยู่หรือเปล่า พูดขนาดนี้เบี้ยวไม่ได้นะคะโอเคโอเคพี่ม็อบไม่เบี้ยวแน่นอนคืนนี้เจอกันออกกำลังกาย workout live พี่ปูนทรีรัตน์ อ๋อพี่ปูนอ๋อเห็นอยู่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ติดตามเห็นพี่เหมือนกันตามสื่อต่างๆนะคะ <laughs> เราเรียนคณะอะไร เราเรียนคณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ คณะอินเตอร์ ซึ่งคณะเราอ่ะ มันอยู่ในคณะศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตร์มันก็คือคล้ายๆอักษรจุฬาอะไรเงี้ย เราเรียนคณะที่ชื่อว่า British and American Studies ซึ่งภาษาไทยเรียกว่า อังกฤษอเมริกาศึกษา จบตั้งแต่ปีนี้63ใช่ปะ เราน่าจะจบปี62มั้ง62หรือ61คือจบช้ากว่าเพื่อน1ปี ชีวิตจริงเมาแล้วจำเพื่อนได้ไหมจำได้แต่ว่าอาจจะ สลับเพื่อนนิดหน่อย แต่จำเพื่อนได้ เสียงเบาค่ะเสียงเบาเหรอ Bank หายไปไหนก็ไม่รู้ โอเคได้เราจะอ่านชื่อ IG ของหนูนะแทชชี่แทชก่อนรับสบานฮีฮี ยากอ่ะแม่ ไวรัสโควิดเข้าปอดแต่ที่อยู่ในใจตลอดก็คือเธออะฮิอะฮิ คุณ Bank มาแล้วแป๊บนึงนะ มาไอ้ Bank มา เอาแล้วค่ะ
น้องเบล
เพื่อน Bank คิดถึงเพื่อนจังเลยถามจริงลืมกันยังคน
จำชื่อผมได้อยู่เหรอจำชื่อผมได้อยู่เหรอ
อ้าวเจเลอร์ปะเนี่ย
ไม่ใช่เจเลอร์ต้องตาอย่างนี้
เจ๊ อ๋ออุ๊ยเก้าอี้สวยนะคะคุณ
เบลอาบน้ำยังเอางี้ก่อน
Bank อะไรนะคะ
อาบน้ำยัง ฮะ
ก็ อยู่บ้านมันก็ skip การอาบน้ำก็ได้ Bank มันไม่เห็นจะต้องอาบน้ำตลอดเวลาป่ะวะ
มา Live ก็อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยให้มันหน้าตาสดชื่นหน่อย
อยู่ห้องแอร์ ตอนนี้สดชื่นไม่พอเหรอคะเห็นหน้าคุณ Bank ก็สดชื่นจะตายอยู่ละ คิดถึง Bank
ผมดูเหนียวนะผมดูมันนะเบลนะ
อุ้ยเก้าอี้คุณสวยนะคะช่วงนี้คุณแบบว่า ออนไลน์บ่อยเหรอคะ
ไม่ผมมานั่งเล่นเฉยๆผมมา Live กับคุณไง
อ๋อ โอเคโอเคเมื่อกี้คุณหายไปไหนมา
อืม ฮะผมอึมา
มี อ๋อ
ครับ
ทุกคนจะบอกว่า Bank อ่ะเก่งมากเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยคิดถึงเราบ้าเอาจริงคือไม่เจอ Bank เลยตั้งแต่
คิดถึง
Bank แบบ หนีเราไปย้ายหนีเราไปอ่ะ
ไม่เบลจำเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเบลหลังจากนั้นเบลก็ไม่เคยสนใจเราไม่รู้ว่าแบบเราเคยอยู่ในใจเบลบ้างหรือเปล่า
โอ้ย Bank อย่ามา เฮ้ยเรายังจำวันที่แบบ Bank แบบโทรหาเราทุกวัน
เฮ้ยเบลอย่ามาพูดถึงความหลังอย่ามาเอาความหลังมาอ้างเลยเบลปัจจุบันดีกว่า
คือเราแบบนึกถึงตอนหลังเราก็รู้สึกแบบเสียใจทุกครั้งที่เหมือนแบบเฮ้ยสมัยก่อนเราเคยมี Bank อยู่ในชีวิตเยอะกว่านี้เราก็ไม่เข้าใจว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับ
บอกว่ามี Bank อยู่ในชีวิต
เราก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับ Bank เหมือนกันอะทำไมหรอคือเรา คือเราทำอะไรให้ Bank ไม่พอใจหรือเปล่า Bank ถึงแบบ คือเราว่าแบบ เบอร์ในโทรศัพท์ Bank อะก็คงลบไปแล้วมั้งเอาจริง
เดี๋ยวนี้ชื่ออะไรนี่ต้าเหนิงปะเนี่ย
เนาะ
นี่คุยกับต้าเหนิงอยู่ปะ
ใช่ค่ะป้าหนูเองค่ะ ป้าหนูเองค่ะ
เอางี้เบลไปอาบน้ำก่อน
แล้วแกจะค่อยโทรหาเราใช่ปะ
อืม
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แกชอบอะ
เป็นไงบ้างอยู่บ้าน
ยังเปิดอยู่เลยนะ
ร้านไหน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แกชอบกิ
อ๋อเหรอ เอออยากกินน่ะ
น แต่ว่าแกคงไม่มากินแถวนี้หรอกเพราะว่าแกไม่มีเพื่อนที่อยู่แถวนี้แล้วอะเหมือนแบบแกน่าจะลืมคนที่อยู่แถวนี้ไปหมด
ใช่ใช่เคยมีเพื่อนอยู่คนนึงแต่ว่าหายไปแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ยังจำชื่อแม่เขาได้อยู่นะฝากความคิดถึงถึงแม่ยุ้ยด้วยนะครับ
จริงเหรอ ได้เฮ้ยแม่เราชอบ Bank มากช่วงนี้เราก็ไม่ทำมากค่ะเราพยายามจะแบบผันตัวเป็นเชฟ
ใคร
บ้าง กูเราใช่เรา
เบลนะ ทำอะไร
ก็ทำโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคทำได้
กินได้เหรอ
กินได้ อาจจะสีไหม้นิดหน่อยแต่ว่ากินได้
อ๋อช่วงนี้ต้องระวังนะเบลอะไรสกปรกก็อย่ากินนะโอเคป่ะ เบลต้องกินอาหารสะอาดๆนะ
ค่ะ จ้าจ้าคนสะอาดจ้า
<laughs> เฮ้ยผมอาบน้ำแล้วเนี่ยผมสดชื่นมากเลยผมแบบ ผมสดชื่นมาก
fresh fresh เหรอ
fresh มาก
คุณเราไอ้ข้างหลังนี่คือที่ต่อยมวยเหรอ
อันนี้เหรอใช่
เออคุณเคยต่อยพลาดบ้างปะ
ก็เดี๋ยวจะพาไปโดนหน้ามึงเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเบลไปตัดอันนั้นดิไอ้ vlog เราอะที่เราไปกินยำอะมันตัดได้ปะ
เอาจริงปะจะให้ตัดปะคือแต่ว่ามันม่วงมากเลยนะ
เออ เฮ้ยฮ่าฮ่าแป๊บเดียวแบบ demo
เดี๋ยวโม
เออ
pilot ทุกคนคือตลกมากเรากับ
pilot
Bank เคยพยายามถ่ายคลิปไปกินของกินด้วยกัน
เราเคยจะทำ YouTube ด้วยกันตอนแรก
แต่ว่าแบบ Bank ก็แบบ แยกวงกับเราไปละตอนเนี้ยเพราะว่า Bank ไม่ได้มีชื่อเบลอยู่ในหัวสมองหรืออยู่ในชีวิต Bank อยู่แล้วอะตอนเนี้ย คือมันน่าจะหายไปเมื่อวัน2 ปีหรือปีที่แล้วอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่แบบ Bank ตัดสินใจจะออกไป จาก เรา Bank ก็ไปเลยอะไรเงี้ย
บ้าใครจะไปลืมได้นี่ชื่ออะไรนะ
<laughs>
เค
เอาปะเอาปะเดี๋ยวตัดให้
ลองดูได้ถ้าเกิดว่าไม่เสียตังค์ก็โอเค กลัวน้องเบลเสียตังค์ไง
จ้า
เออเจอกันนะเบล take care
ได้คุยกันเดี๋ยวไว้นัดกัน
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากความคิดถึงถึงแม่ยุ้ยด้วย
ได้ได้ บ๊ายบาย
บอก30เจอกัน30เจอกัน
30นี้เหรอ
เปล่าอายุ30ไง
อ๋อได้30นะพูดแล้วนะ
30เจอกัน30 เจอกันครับ
แม่เราคาดหวังนะ Bank
ได้เลยเดี๋ยวหอบสินสอดไป
ได้ได้โอเคบ๊ายบาย
เจอกัน
Bank ไปละทุกคนคือตลกมาก คือแบบแม่เราอ่ะชอบ Bank มาก แบบแต่ก่อน Bank เคยแบบอยู่แถวๆบ้านเราใช่ไหมแล้ว Bank ก็จะแบบเป็นคนขี้เหงาชอบโทรชวนออกมาออกเราเอ้ยชวนเราไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ จะเจอแม่เราตลอดอะไรเงี้ยแม่เราชอบ Bank มาก เดี๋ยวนะขอดู30คืออะไรอ่ะ บอกอ๋อพูดเล่นๆกับ Bank ว่าถ้าสมมติแบบว่า30เรายังไม่มีใครเราจะแบบมาโคจรเจอกันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพูดเล่นๆแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ย Bank ไปแล้วคนดูน้อยลงมากจริงค่ะเพราะว่าทุกคน ได้มา จาก IG Bank นะคะ IG เรา follower ไม่ได้เยอะเบอร์นั้นนะคะ Bank ออกคนหายแง ค่อยๆหายไปทีละหลายหลายร้อยมีคนมาฝาก YouTube Channel ด้วยนะคะพี่พราวโอลีฟนะคะไปตามกันได้ชื่อพราวอรณิชานะคะ ไปตามกันได้นะจ๊ะ มีอะไรอีก เดี๋ยวเบลจะไปแล้วนะทุกคน ทุกคนไปก่อนนะไปก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ ยังไงดี ช่วงนี้คุยกับใครบ่อยสุดในนาดาวนะคะ เอาจริงๆปะคุยกับพี คุยกับจูเนียร์คือบ่อยมากคือคุยกันทุกวันแบบทุกวันจริงๆแบบเมื่อคืนก็คุยกับพี แบบพีมันเป็นอะไรไม่รู้มันต้องโทรมาหาทุกคืนก่อนนอน โอเคทุกคนเราจะบอกข่าวร้ายแต่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับใครบางคนเราจะต้องไปแล้วนะคะทุกคนก็ยังไงก่อนจากกันนะคะขอฝาก YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะอยู่ข้างล่างนี้ YouTube Channel search ชื่อว่า Kemisara Paladesh นี่เลยนะคะ ก็ ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะรักษาเนื้อรักษาตัวไว้นะคะทนอีกนิดนึงแล้วก็วิกฤตนี้เราจะผ่านด้วยกันไปได้นะคะก็ใครที่ยังไม่ออกไปทำงานนอกบ้านอย่าลืมใส่แมส พกเจลล้างมือแล้วก็หรือว่าพกผ้าเล็กๆไว้สำหรับกดลิฟต์หรือว่าจับราวสิ่งของอะไรเงี้ยหรือพยายามอย่าจับจะดีที่สุดก็คือใช้แขนผลักหรือว่ามือผลักอะไรอย่างงี้เอ้ยแขนผลักหรือว่าตัวผลักนะคะแต่ว่าอย่าพยายามใช้นิ้วมือเพราะว่าตรงเนี้ย เราจะใช้สัมผัสร่างกายเราตลอดเวลาอย่างเช่นเมื่อกี้เบลก็เกาหัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถติดได้หมด นะคะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าเพิ่งไปชุมนุมกับเพื่อนกันเยอะนะคะ ต่างคนต่างอยู่แป๊บนึงหรือว่าทุกคนคิดถึงเพื่อนคิดถึงแฟนแต่ว่าก็ต่างคนต่างอยู่แป๊บนึงเนาะอย่างเช่น เราก็มีแอบไปหาเพื่อนคนนึงแต่ว่าก็ ต้องพักก่อนแต่บางทีเราไปเพราะเราก็จำเป็นต้องไปอาจจะไปเอาของอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะเราต้องไปแล้ว เจอกันใน YouTube Channel นะคะช่อง Kemisara Paladesh ตรงนี้เลยไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะอ้าวฮัลโหลพี่แบมบี้ใช่เราผมยาวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวอ่ะถาม อ่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย